อย่ามาดูถูกฉันนะ ประโยคนี้ที่จะสอนต่อไปเนี้ย เอาไปใช้ในลักษณะที่มีคนมาดูถูก หรือประเมินความสามารถเราต่ำไป เช่น บอกว่าเราอะสอบไม่ผ่านหรอก เราทำไม่ได้หรอก เราอยากจะพูดบอกเขาไปว่าเฮ้ย ฉันทำได้นะ อย่ามาดูถูกฉันอ่ะเอาประโยคนี้ไปใช้ในลักษณะที่เป็นสถานการณ์แบบนี้ คืออย่ามาประเมินฉันต่ำไปว่าฉันทำนั่นนู่นนี่ไม่ได้เนี่ย ให้เอาประโยคนี้ไปพูดตอบได้เลยนะ Unterschätze mich nicht Unterschätze mich nicht คืออย่ามาดูถูกฉัน ฉันทำได้ หรือฉันสอบผ่านนะคะ หรือฉันทำมันสำเร็จแน่นอน เคยสอนไปแล้วใช้ verb อะไร schaffen Ich schaffe das Ich schaffe das ฉันทำมันได้ ฉันทำสำเร็จ ฉันสอบผ่านแน่นอน แล้วเธอจะได้เห็นกัน หรือคอยดูละกัน เธอคอยดูละกัน Du wirst schon sehen นะ Du wirst schon sehen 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 ไปลองพูดดูค่ะ